แล้วน้องใส่ชุดอะไรนี่ลูก <laughs> ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ขาอยู่พี้ <laughs> เบิ่ง ขาอยู่พี้ เบิ่ง <laughs> โอ้ย แล้วแม่น้องใส่ชุดอะไรให้อะลูก อ่ะ ลุกขึ้นดู ลุกขึ้นดู เบิ่ง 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 <laughs> อ่ะ ไม่ขำ ไม่ขำ ไม่ขำละ ไม่ขำละ พี่น้องเบิ่ง เท้าสุดแค่ตรงนี้ อันนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ เบิ่ง เฮ็ดบาปลูกข่อย เบิ่งใส่ชุดให้ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ครับ โอ้ยเนาะ ลุกบ่ได้ ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเร็วๆ เอาไปเปลี่ยนกิ่ง บ่ เอาไปเปลี่ยนเลย เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดบาปหลานข่อยคัก เบิ่งลุกบ่ได้เลย จักกะใส่อีหยังให้ เบิ่ง ขาอยู่ตรงนั้น เบิ่งอันนี้ชุด เบิ่งชุด <laughs> ไปเปลี่ยน โอ้ย จังสี่แน่แม่ เปลี่ยนมาจังสี่แน่ อันจ้ากะใส่หยังหลากตะพึดตะพือเนาะตวนเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> หลานรักของน้าอ๊อด